Oh Sunday, oh Monday, oh Tuesday.
มันจะได้ texture อีกอย่าง เวลาเราไปกินกับ เกี๊ยวน้ำของเรานะคะ น้ำลายไหลหอมมาก แล้วก็ไฮไลท์นะคะ เกี๊ยวน้ำของเรา ไฮไลท์ก็คือเกี๊ยวกรอบจ้าเหมือนที่ร้านเมืองไทยนะคะ อันนี้ก็เอาแบบว่าเป็นกรอบอยู่ข้างบนนะคะ นี่เป็นไงล่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย ในเมื่อเราทำเกี๊ยวเสร็จแล้ว เราจะต้องกระโดดไปกินนะคะ เราจะไปกินธรรมดาไม่ได้เราจะกระโดดไปกินนะคะ เตรียมพร้อมหรือยังคะ ปุ๊บปุ๊บ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินเกี๊ยวกันนะคะ ได้เวลากินเกี๊ยวกันแล้วค่ะ หายไป1 อาทิตย์นะคะ ไม่สบายนะคะ วันนี้เราก็เลยเอาเกี๊ยวมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทำเองเลยนี่ โอ้โห เกี๊ยวน้ำ เชื่อว่าเมนูนี้นะ ใครๆก็ชอบเชื่อเหอะ น้ำปรุงอร่อยแล้วเนาะ เราก็เลยใส่แค่น้ำส้มกับพริกป่นนะคะ ดูคนให้เข้ากันก่อน ผักถั่วงอกปลูกเอง ควางตุ้งซื้อเขากำละ20 โครนนะคะ มีเกี๊ยวทอดด้วย กินอะไรนั่งกินครบเครื่องนะจ๊ะ นี่ เกี๊ยวเป็นตอนๆใหญ่ๆ กลืนน้ำลายวนไป มาจ้ะ มากินด้วยกัน คำแรกเป็นไงเนาะ อร่อยจ้ะ แต่รู้สึกว่ามันขาดนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปเติมน้ำปลา พอดีว่าทำกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ แล้วทีนี้ เติมน้ำไปไง มันก็เลยเจือจาง แล้วก็เลยต้องไปเติมน้ำปลากับน้ำตาลหน่อยนึง เพราะว่าเรากินน้ำเปลืองไง เป็นไรเนาะ อร่อยละ อร่อยมาก ยังเป็นหวัดอยู่เลย แล้วก็จะมาชิมเกี๊ยวให้ดู จ้า เกี๊ยวจ้า กวางตุ้ง หมูแดง หมูแดงก็มี ลูกชิ้นก็มี ลูกชิ้นปลาก็มี เกี๊ยว ทอดใหม่ๆนะคะ ไม่เกรียง มันจะได้ texture อีกอย่าง เวลาเราไปกินกับน้ำซุป หมูแดง ใส่ถั่วงอกด้วย เพราะว่าถั่วงอกปลูกเอง เกี๊ยวอีกตอนหนึ่ง เรามีเกี๊ยวแบบทอดด้วยนะคะ ก็จะอีก texture หนึ่ง แบบต้มแล้วก็แบบทอด อร่อย มีกากหมูเจียวด้วย ครบอะ เรียกว่าครบอะ เกี๊ยวทอด ชอบกินตอนที่มันแบบชุ่มน้ำซุปด้วยนะมันก็ได้อีก texture หนึ่ง แบบทอด ลูกชิ้นปลา เกี๊ยวใส่มากี่ตัวนะ12เกี๊ยวต้ม12ตัว ลูกชิ้นปลา แบบยาว เครื่องครบมาก อยู่ต่างแดนยังเครื่องครบขนาดนี้ กากหมูเจียว อร่อยมาก กากหมูเจียวไม่มีวันหมดอีกเพียบ ถั่วงอกปลูกเองกับกรอบ เหงื่อมาแล้วนะจ๊ะ กินซะเผ็ดเชียว กวางตุ้งกรอบมาก ลูกชิ้นปลา หมูแดงก็มีนะคะ บางครั้งก็ชอบใส่ถั่วบดด้วยนะคะ มันจะนัวมากกว่านี้ วันนี้พอก่อน <laughs> เหงื่อออกหัวแล้วค่ะ แซ่บเวอร์ หรือใครได้ดีเกิน ใกล้จะหมดแล้ว กินเยอะๆนะจ๊ะ เหงื่อจ้า ท้องเริ่มรู้สึกถึงอาหารลงไปแล้วครับ กากหมูเจียว ผัก กากหมูเจียวทำเองใส่เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ นี่ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ อย่าเข้าใจผิด อยู่สวีเดนนะคะ มีกินทุกอย่างจ้ะ ลูกชิ้นปลาแบบยาว ต้มยาก หายาก หมูก็ต้องหมูแดง กระเทียมก็ต้องเจียว กากหมูก็ต้องใส่ เกี๊ยวทอดก็ต้องทอด เยอะไหม เกี๊ยวเหลือสอง เริ่มรู้สึกอิ่ม หมูแดงจ้ะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็ มา กิน เกี๊ยวน้ำหมูแดงอวดเพื่อนๆกันนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าไม่สบายนะคะ เสียงก็ยังอย่างนี้อยู่ ก็เอามากินยั่วๆคลายคิดถึงเพื่อนๆกันนะคะ เดี๋ยวมันจะห่างไปนะคะ วันนี้เลยทำเกี๊ยวกิน เพราะว่าเป็นหวัดด้วย แต่ว่า ขั้นตอนก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเกี๊ยวน้ำของ Patty Style ก็ จะมีทั้ง หมูแดง มีทั้ง เกี๊ยว มีทั้งลูกชิ้น ลูกชิ้นแบบกลม ลูกชิ้นแบบแบน ผักกวางตุ้งก็ต้องมีขาดไม่ได้นะคะ ที่สำคัญเกี๊ยวก็ต้อง เป็นแบบเต็มคำนุ่มๆนะคะ กากหมูก็ต้องเจียวเลิศมากนะคะ ก็นั่นแหละ เอา มากินเยอะๆเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Dum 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 da dum dum da ba da dum dum da dum dum da ba da dum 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 da dum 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 ba da dum dum.